ได้เห็นหน้าตาของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี 2557 ไปแล้วนะคะ เป็นฉบับที่ 19 ถ้านับรวมทั้งฉบับถาวรและฉบับชั่วคราวค่ะ หนึ่งในสาระสำคัญก็คือมีกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ เพื่อที่จะนำไปสู่การจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นหนึ่งในเนื้อหาการทำงานที่ครอบคลุมเรื่องการปฏิรูป ซึ่งต่างจากการปฏิวัติในปี 2549 โดยคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ หรือคมช.ที่ไม่ได้วางกรอบการทำงานเรื่องการปฏิรูปประเทศไว้ค่ะ โดยสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 2557 นอกจากข้อกำหนดในมาตรา 44 ให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติ มีอำนาจเต็มที่ในการควบคุมสถานการณ์ เพื่อรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อย ในกรณีที่เกิดสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อรัฐบาลแล้ว มาตรา 35 ได้กำหนดกรอบการทำงานใน 10 หัวเรื่องสำคัญ ให้กับคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ เพื่อให้การจัดทำร่างรัฐธรรมนูญถาวรฉบับใหม่ ต้องครอบคลุมสาระสำคัญที่จะนำไปสู่การปฏิรูปประเทศในทุกด้าน โดยเฉพาะการเสริมสร้างความเข้มแข็งของหลักนิติธรรม คุณธรรม และจริยธรรม กำหนดมาตรการป้องกันไม่ให้นักการเมืองที่มีมลทิน กลับเข้ามามีบทบาททางการเมืองได้อีก การคงอำนาจของคสช.และกำหนดกรอบการทำงานของคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญ ในรัฐธรรมนูญปี 2557 เป็นสาระสำคัญที่แตกต่างจากรัฐธรรมนูญชั่วคราว ปี 2549 ของคมช.ที่ไม่มีข้อกำหนดรักษาอำนาจของคมช.รวมถึงให้อิสระแก่สภาร่างรัฐธรรมนูญในการร่างรัฐธรรมนูญ พลเอกสมเจตบุญถนอมอดีตหัวหน้าสำนักงานเลขาธิการคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ เห็นว่าสถานการณ์ทางการเมืองต่อการยึดอำนาจในปี 2549 ต่างจากปี 2557 ที่มีการเรียกร้องจากประชาชนทั้งประเทศในเรื่องการปฏิรูปประเทศในทุกด้าน ไม่ใช่เฉพาะด้านการเมือง และการที่คสช.กำหนดแนวทางในการร่างรัฐธรรมนูญ น่าจะเป็นผลดีต่อแนวทางปฏิรูปประเทศของคสช.และเห็นว่าการปฏิรูปทางการเมืองที่สำคัญ ก็คือการป้องกันไม่ให้นักการเมืองที่มีมลทินจากการทุจริตคอร์รัปชันสามารถกลับมาลงสมัครรับเลือกตั้งได้อีก รวมถึงการห้ามการหาเสียงที่มุ่งสร้างความนิยมทางการเมือง เพื่อหวังคะแนนเสียงจากการเลือกตั้ง เป็นเรื่องที่คณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญต้องหาแนวทางป้องกันเพื่อให้เกิดการปฏิรูปทางการเมืองอย่างจริงจังค่ะ